สวัสดีครับ วันนี้ดองของเล่นก็ได้ของเล่นมาใหม่นะครับ ก็เพิ่งไปประมูลมานะครับในราคา สามร้อยหกสิบ บาทกับ banpresto นะครับ Digimon Adventure นะครับ ก็จะเป็น character ของ ยางามิไทจินะครับ ไทจิ ของดิจิมอนภาคแรกนั่นเองนะครับ แต่เป็นตัวแยกระหว่างอากุมอนนะครับ โอเค ไปแกะกล่องกันเลยจ้า โอเค แกะกล่องแล้วนะครับ ก็ข้างใน มาแบบนี้นะจ๊ะ ได้เวลาทำการดึงออก ดึงออกยากไหม โอเค ออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นตัวไทจิเลยนะครับ แล้วก็แท่นวางนะครับ ก็เดี๋ยวดูหน้าดูตาไทจิก่อน เดี๋ยวแกะแล้วก็เทียบกับดิจิมอนที่เรามีนะครับ ไป เรียบร้อยนะครับ ก็มันสวยมาก นี่นะครับ ดูชัดๆ โอ้แว่นมันว้าววับวับวับด้วยนะครับ ลงสีมาดี มีตำหนิไหม ผมไม่รู้ ไม่มี ไม่มี อ้อมีนี้นะครับ นิดหนึ่ง ก็ช่างมัน ไม่ซีเรียสนะครับ โอเค แล้วก็นิดหน่อย ไป เดี๋ยวไปเปรียบเทียบกับอากุมอนของ banpresto ที่เรามีกันนะครับ เอาแบบบินไปเลยนะ ไป อ๋อ เป็นไง โดนแสงแล้วค่อยสวยหน่อยครับ ตอนนี้ก็เปรียบเทียบกับอากุมอนนะครับ ซึ่งอากุมอนของเรามันคือตัวใหญ่ไง คือกล่องสีฟ้าอันนั้นนะจ๊ะ โอเคนะครับ แต่จริงจริงอากุมอนของไทจิมันตัวเล็กกว่านี้ แต่เดี๋ยวค่อยไปตามหาอีกทีหรือว่าผมก็คงอาจจะไม่ได้ตามหาแล้วล่ะนะครับ โอเค ประมาณนี้สูงกี่เซนไม้บรรทัดอยู่ไหนไม่รู้ แต่น่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละ สิบห้าได้มั้งครับ โอเค นี่นะ หมุนอีกรอบ มัวหมุนแบบเจอแสง โคตรสวยเลย เดี๋ยวค่อยไปตามหาสมาชิกที่เหลืออีกทีหนึ่งนะครับแหมโอเค วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับ ไทจิ Adventure Digimon Adventure ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวแยกเนาะโอเคครับ สวัสดีครับสำหรับดองของเล่น บ๊ายบายว้าย